ครับอยู่กับผมนะครับเซลเอกนะครับ วันนี้นะครับมีรถเกี่ยวมือสองนะครับมานำเสนอเป็นรุ่น DC เจ็ดสิบ นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรุ่นรองกระสอบนะครับ รถปี ห้าหก นะครับ เดี๋ยวพาดู ตัวแท็กเนี่ยยังสภาพสวยๆอยู่นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ รถปี ห้าหก นะครับมีเล่มนะครับพร้อมโอน ลูกค้าที่ต้องการรถเกี่ยวที่ราคาไม่แพงมากนะครับ เอ่อเอาไว้ใช้เก็บเกี่ยวในฤดูกาลนี้นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีนะครับ รถปี ห้าหก นะครับ รถคันนี้นะครับจอดอยู่ที่ ตำบลห้วยขยูงนะครับอำเภอวารินนะครับหรือคูโบต้าเจริญชัย ก็เข้ามาลองนะครับ ก่อนได้ก่อนตัดสินใจนะครับเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีนะครับ หน้าปัดข้างหน้านะครับ ก็ต่อรองกันได้นะครับ ราคาต่อรองกันได้จัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ภาค จังหวัดอะไรแล้วก็จะส่งได้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากได้รถเกี่ยวสักคันนะครับในราคาที่ไม่สูงมากนะครับก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง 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 เจ็ด สอง ครับ